แม่ ลูกไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ
ไป ฟ้าวกลับมาเด้อลูกมื้อแลงแม่สิเฮ็ดแนวกินแซ่บๆไว้ท่า
ครับ ครับ
ไป
อ้ายฝากเบิ่งแม่อ้ายแหน่เด้อ ช่วงนี้เลาปวดหลัง ลุกไปไสมาไสก็บ่สะดวกปานใด อ่ะ นี่เงิน อ้ายฝากซื้อยามังกรดำให้เลาจักขวดแหน่
จ้าอ้ายบ่ต้องเป็นห่วงเด้อแม่อ้ายน่ะก็คือแม่พลอยนี่ล่ะ พลอยสิดูแลให้เป็นอย่างดีเลย
เมียไผวะ คือตาฮักแท้ ให้ไปเฮ็ดงานก่อน
จ้า
พลอย พลอยเอ้ย ไปล้างถ้วยล้างจานให้ลูกถ้วยจานเต็มกระมังอยู่
เจ้าคือบ่ไปล้างเองพลอยก็บอกแล้วว่าพลอยบ่มักล้างถ้วย
โอ้ยก็แม่ปวดหลังนางโดนบ่ได้ ไปล้างให้จักข้าวแน่น่ะนะไป
ข่อยเป็นลูกไผเด้บ่แม่นเป็นขี้ข้า คันเจ้าอยากใส่เจ้าก็ไปใส่ลูกเจ้าพุ่นอย่ามาใส่ข่อย
เอา มาอยู่นำกันเฮียนเดียวกัน ลูกก็เฮ็ดหยังก็เฮ็ดซอยกันได้เป็นหยังเวียกเฮียนมันก็เป็นหน้าที่ของลูกของเมียอยู่แล้ว
เอา เจ้าเว้าจังสิเจ้าว่าข่อยบ่ซอยเฮ็ดหยังติ ถ้าเบิ่งเด้อข่อยน่ะอยู่นำเจ้าอีกบ่โดนดอก เดี๋ยวข่อยกับไอ้เพชรน่ะก็สิไปอยู่หม้องอื่นแล้ว เตรียมตัวอยู่ผู้เดียวโลดรำคาญ
โอ้ย ไหวว่านหยังก็บ่ได้แท้น้อ ไหวว่านหยังมันก็จะมาบ่เฮ็ดบ่ทำให้แน่น้อลูกเต้านี่เนาะ ได้ยินแต่เพิ่นว่าได้ลูกไผ่บ่ ลูกไผ่คุ้นๆ เดี๋ยวนี้มาพ้อเจ้าของแล้วเฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดเอง โพดแล้วโพดแล้ว อันใดมันก็สิให้แต่แม่เฮ็ดนี่บ่ลูกนี่ฮะ ใส่มันก็ว่าข่อยมาเป็นไผ่เด้ข่อยบ่ได้มาเป็นขี้ข้า บัดแม่เฮ็ดให้มันกินง่อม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 อยู่มันบ่คิดว่าแม่เป็นขี้ข้ามันบ่ลูกนี่ฮะ ลูกไผ่คนอื่นเป็นคือลูกไผ่ผู้ขาบ่ ก็ทำมาคือเว้านำก็บ่ได้แท้เนาะ อันใดมันก็ให้แต่แม่เฮ็ดอันใดมันก็ให้แต่แม่เฮ็ด เจ็บปานใดปวดปานใดก็ต้องมาดันเฮ็ดให้ท่ามัน โอ้ยโอ้ย
แม่พลอยบอกแล้วว่าอย่ายกของหนักมาพลอยซอยเอง เฮ้ยเดี๋ยวพลอยซอย มา
โอ้ เส้นมึงสารแหน่ดีเนาะ
อ้ายมาพอดีเลยมา มากินข้าว
คือดีแท้กลับมาเมื่อยๆก็ได้กินเลย เอา อ้ายไปล้างมือก่อน
จ้า
โอ้แม่ บอกแล้วว่าอย่าเฮ็ดงานหนัก เจ้าเซาปวดหลังแล้วติ
ก็บ่ทันเซาล่ะลูกมันก็ปวดอยู่จั่งซี้ล่ะ
ได้ยากินไปล่ะแม่
ยาอิหยังล่ะ
เอ้า ก็ยามังกรดำมันเด้ที่ฝากพลอยซื้อไปอ่ะ บ่ทันเอามาให้แม่อยู่ติยาตัวนี้มันดีบักคักเลยเด้แม่ กินบ่โดนก็เซาปวด
คือจั่งบ่ทันเห็นมันเอามาให้แม่อยู่นะ
เอ้า ผมคือฝากเงินไว้ หลายมื้อแล้วเด้แม่
มันลืมติ
โอ้แม่บ่เป็นหยัง แม่ไปพักก่อน เดี๋ยวหม้องนี้ผม จัดการเองครับ
เอาจั่งซั้นก็ได้ซั้น
แม่ เจ้าไปบอกไอ้เพชรติ ว่าข่อยบ่ซื้อยาให้เจ้ากิน
เอาก็มึงบ่ได้ซื้อให้กูอีหลีเนาะ
เจ้าคือสารแหน่แท้ซื้อบ่ซื้อมันก็เรื่องของข่อย เจ้าอย่ามาหย่างนำหน่อยนะ
ก็มันถามกูก็เลยบอก
จะแม่นน่านตายคักเนาะเจ้านี่ จะแม่นเวรแม่นกรรมอีหยังของข่อยบุได้มาอยู่กับเจ้า เจ็บป่วยก็ยาก เจ็บป่วยดุขนาดปวดนั่นปวดนี่ยากแต่ผู้อื่น
เอาก็มึงย้านนำกูมึงก็คือยังบ่หนีไปอยู่บ้านมึง มึงมาอยู่นำกูหยังหนีเมืออยู่บ้านมึงพูน
ไอ้เพชรบ่ไปนำข่อยแหม
นั่นมันเรื่องของสู แล้วเงินที่ลูกกูให้ซื้อยาน่ะมึงเอาไว้ไสเอามากูจะไปซื้อยากิน
โอ๊ย เงินอันนี้เตะ
เออนี่ล่ะเอามา
บ่ได้
เอามา
เงินลูกเจ้าน่ะมันก็เป็นเงินของข่อย
เออเอามา
บ่หาย
เอามา
ยายอันนี้เนาะ
โอ๊
วุ่นวายอีหลีน่านตายให้
ย โอ๊ย นั่นมันมึงเนาะ นั่นมันมึงคัก
เอา อีแม่เด้
พูน เราอยู่พูน เราว่าเราตกเตียงตัว ปวดหลังปวดเอวเจ็บอยู่พูน
เอา เนี่ยอ้ายไปซื้อยามาแล้วนี่ยามังกรดำนี่ หาซื้อยังยากเลย ขวดสุดท้ายพร้อม เห็นเขาว่าขายดีป่ะสัน ไปไอ้ใส่ไปตักน้ำเลยเด้อ สิแม่เรากินยา
อีเฒ่าเอ้ยอีม่านหัวขนแทนที่กูสิได้อยู่นำผัวกูดีๆ นานตายคักมึง หาย กินน้ำตีนกูนี่ล่ะอีเวน ศูนย์นานตายนานแล้ว เฮ้ย สั่งมึงคัก
เอาแม่ ยามังกรดำ ซื้อมาให้แม่แล้ว
แม่ นี่จ้าน้ำ แม่เฝ้ากินเด้อสิได้เซาปวดเร็วๆ
เดี๋ยวแม่ พลอย ลองกินน้ำแก้วนี้ให้อ้ายเบิ่งดู
ไอ้เพชรก็ว่าของซัน
พลอยคือเฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดหยังก็ฮู้อยู่แก่ใจ แล้วเป็นหยังคือเอาน้ำแก้วนี้มาให้แม่อ้ายกิน อ้ายพาพลอยมาอยู่บ้าน อ้ายก็หวังว่าพลอย สิดูแลแม่อ้ายยามเฒ่าได้ แต่นี่หยัง พลอยบ่เคยหวังดีกับแม่อ้ายเลย
ไอ้เพชร ไอ้กำลังเข้าใจผิดพลอยได้นี่ ฟังพลอยก่อนไอ้เพชร
อ้ายสังเกตพลอยมาโดนแล้ว อ้ายบ่ได้โง่ แม่ของอ้ายเป็นคนที่อ้ายฮักที่สุด คันพลอยบ่ฮักแม่อ้าย เฮาสองคน ก็คงสิอยู่นำกันบ่ได้ พลอยกลับบ้านเจ้าของซะไป
ไอ้เพชรพลอยขอโทษฟังพลอยก่อน ไอ้เพชร
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อ บ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสู่บาดยางอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่นคิดนำ คุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทันสายจังเฮาตอนนี้ที่ยังแต่พอขาดแม่มีสุอย่างแท้แท้แต่ขาดผู้ซื่นสม ลูกอยากให้แม่ซื่นสมคือทอดเด้